สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะคะก็ขณะนี้เวลาหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะคะ หลวงตาบุญชื่น สาธุอนุโมทนาบุญนะคะและศรัทธาบารมีทุกคนทุกท่านวันนี้วันที่ สิบสามนะคะสิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะคะ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุทโธท่านก็ได้จาริกธุดงค์ออกจากวัด เขาเจดีย์นะคะ
ใต้ตรงนู้นทีเดียวพอ
อำเภอเมืองจังหวัด จังหวัดชุมพรนะคะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ อืมสาธุนะคะ สาธุค่ะ น้ำด้านบนเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือ ในการ เดินทางของ พระอาจารย์บุญชื่นนะครับ จากนี้ท่านก็เดินทางต่อ บรรดาพี่น้องก็เดินทางกลับ แต่ท่านทุกท่าน ที่ได้มา ให้หลวงพ่อ ได้เคาะหัวหรือว่ารดน้ำมนต์ ทุกท่านก็จงมีความสุขความเจริญในโอกาสต่อไปนะครับ และบรรดาพี่น้องนะครับ ตัวแทนของบรรดา พี่น้อง ท่านผู้ใหญ่วิวัฒน์หรือว่าผู้ใหญ่ดำ ช่วยกัน
น่ะเห็นไหมหลวงตาบอกว่าอย่าเพิ่งกลับ ไป
ได้มาแบบบางอย่างนะครับ เพราะว่าไม่รู้ล่วงหน้า
สาธุนะคะ
ที่เห็นครับก็เพิ่งทราบนี่เองและบรรดาพี่น้องที่อยู่ บ้านทองฟูหรือว่าสำนักสงฆ์บ้านของเจดีย์ก็เพิ่งรู้ จากนั้นบางสิ่งบางอย่างก็ขาดตกบกพร่อง ไม่ทั่วถึงก็ขออภัยนะครับ เพราะเหตุการณ์อย่างนี้ไม่ได้รู้ล่วงหน้า ว่า หลวงปู่หลวงตาที่จะมาพักที่นี่ เราทำได้เพียงแค่นี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลแล้ว และบรรดาพี่น้องทุกคนที่ได้มาร่วมก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของบรรดาพี่น้องทุกท่านนะครับ คืนนี้ท่านก็จะพักอยู่แถว สี่แยกปฐมพร ถ้าหากว่าใครที่จะติดตามไป กราบไหว้บูชาท่าน ทำวัดเย็นพร้อมท่านก็ขอไปกันได้นะครับ จากนั้น ทุกอย่างนะครับช่วยเก็บกัน ให้เข้าที่เข้าทางนะครับ
วางลงเลยค่ะเดี๋ยวพี่ๆเขามารับนะคะ
อ่าสวัสดีครับ น้ำก็ ให้ไว้ที่ สำนักสงฆ์โคเจดีย์นะครับ เป็นสิ่งที่อภัยทานนะครับ ท่าน พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เอาไป เมื่อวานท่านก็ พวกยา พวก ที่จะใช้จ่าย นะครับ ท่านก็ให้ไปอนามัยนะครับเพื่อที่จะ ได้เอาไปแจกผู้ที่ติดบ้านติดเตียงนะครับเมื่อวานก็ทางเจ้าหน้าที่อนามัยก็มารับไปแล้วนะครับและทุกสิ่งทุกอย่างนะครับท่านเดินทางไปที่พวกเรามาเมื่อวานท่านไม่ได้เอาไปท่านรับแล้วก็คืนให้พวกเรา เพื่อที่จะพาไปพัฒนา เพื่อที่จะให้
หน่วยกู้ชีพกู้ภัยนะคะ
โรคชาติ จะโรคภัยปราศจาก ท่านก็ให้ไว้
สาธุค่ะสาธุค่ะ
เอาไว้แล้วครับ เพื่อที่จะให้พวกเราได้ จากไป
ก็จะเป็นพี่ๆทีมงานกู้ภัยนะคะกู้ภัยสายชนนะคะ กู้ภัยสายชน
ขาดคืนขาดคืน อนุโมทนาบุญด้วยนะ
อนุโมทนาบุญค่ะคุณยายนะคะ สาธุค่ะ ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าค่ะยี่สิบห้าค่ะ
หนูหนูรายงานเลยลูก
ชุมพรยี่สิบห้า ประจวบ
ร้อยเก้าสิบหก
ร้อยเก้าสิบหกกิโล
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณสำหรับทุกคนทุกท่านนะคะ ที่มา ร่วมบุญกับเราในวันนี้นะคะที่มา รับชมการถ่ายทอดนะคะบารมีของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุทโธนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกด กระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีและทาง เพจตั้มดั้มซิ่ง แล้วก็ทาง YouTube ตั้มดั้มซิ่งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ